สวัสดีทุกท่านที่ชอบปลูกพืชปลูกสวนทุกท่านกันด้วย วันนี้ผมจะมาโชว์สวนของผมให้ดู ใช่ครับ สวนของผม วันนี้เราอยู่ในเกม Grow a Garden หรือว่าเกมปลูกสวนนั่นเอง วันนี้เนี่ยเราจะมาดูของเพื่อนก่อนก่อนที่เราจะมาดูของตัวเอง นี่ เราสามารถขอ เฮ้ย เราสามารถเอาของคนอื่นได้ด้วย แต่ไม่เอาไม่เอาไม่เอา ดูดิเขาปลูกหลายอย่าง อันนี้คือต้นมะม่วง ต้นแอปเปิ้ล ต้นแก้วมังกรเหรอ แล้วเรามาดูของเราดีกว่า ดีเลย เราปลูกดินนะฮะ เอาละ ตอนนี้เราจะทำการปลูกแครอทสองลูก ที่ฉันไปขโมยมาจากข้างบ้านมา วิถีของคนรวย มันเริ่มจากแครอทสองอันนี่แหละ ชึบ อืม นี่ไงแครอทขึ้นมาแล้ว สามสิบสามเปอร์เซ็นต์โอ้โห โอ้โห งอกเร็วมาก ชึบ เฮ้ย rainbow เลยเหรอ โอ้โหศูนย์สามสี่กิโล มาดูนี้ดีกว่า แครอท แครอทปกติ มาครับ เอ้ย ว่าไง ผมขอขายแครอทอันนี้หน่อยได้ไหมฮะ โอ้ ชึบ อ่า อันนี้ยี่สิบสี่บาทนะ เอ้ยเขาเขาให้เราของเราอะเอาดิ อันนี้คือ wet candy sunflower แต่ว่าเราจะมาขาย rainbow carrot กัน ตื่น โอ้หนึ่งพันเลยกู ชึบ โอ้ เดี๋ยวก่อนเราเราได้ของดีจากเพื่อน <laughs> เมื่อเราได้ของดีมาแล้วเนี่ยเราก็ต้องมาซื้อ <laughs> ซีดไป เดี๋ยวก่อนนะเพื่อน ฉันต้องขอบคุณนายมากคือ ซื้อแบมบูมาตื่นตื่น ชิงชิง ชิงชิง เอาซื้อมาสามอัน แล้วก็ซื้อนี่เลย orange tulip ซื้อมา ซื้อมาห้าอัน แล้วเราก็ซื้อนี่ไออันนี้น่าสนใจบลูเบอร์รี่ ซื้อมาให้หมดเลย เราเหมาหมดเราเหมาหมดชึบ เราตังเยอะอยู่แล้วไปไปไป ดูดิของเราดีมาก เอาล่ะเราจะทำการปลูกนี่เลยไม้ไผ่ ตื่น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  ชึบมาเราจะปลูกให้หมด ปลูกแป๊บเดียวมันขึ้นแล้วเหรอ ไม้ไผ่ขึ้นเร็วขนาดนี้เลย เอาล่ะเราจะทำการพรวนดินแล้วเราก็ใส่เมล็ดพืชเข้าไป ตื่นตื่น นี่อันนี้คือสวนแบมบู แล้วเราจะเอา orange tulip เราจะเอาไว้อีกครึ่งหนึ่ง แล้วก็คือตรงนี้เราจะเอาปลูกไว้เป็นแปลง เราจะปลูกไว้แน่นๆกันเลยดีไหม ก็ได้นะตรงๆเฮ้ยแต่นี่เลย อันนี้คือไม้ไผ่ของเรา อันนี้สูงมากอือหืออือหือ มาแล้วเราเก็บทูลิปสีส้มกันเลยดีกว่าชึบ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  นี่ โอ้โห มันดูเหมือนจะไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่เลยอะเราลองไปขายก่อนชึบขาย inventory เอ้ยหนึ่งหมื่นเอาเอางั้นต่อไปเราจะปลูกเบอร์เบอรี่สามอันที่เราซื้อมา ชึบ ชึบ ชึบเอ้ยทำไมมันขึ้นเป็นแบบเนี้ย เหมือนเหมือนแผ่นหญ้ามากกว่านะครับพี่ มาแล้วเราก็จะปลูก tomato tomato ไว้ตรงนี้ชึบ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  แล้วเราก็จะปลูกสตรอเบอรี่ไว้ตรงนี้ด้วย ชึบชึบอีกแปลงนึงเลยดีกว่าเนาะ แครอทเหรอ เฮ้ยเอาแครอทไว้ตรงไหนดีอะ เอาแครอทไว้ตรงนี้แล้วกัน ชึบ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  ดูดิ แค่นี้เนี่ยเราก็น่าจะมีผลผลิตพอที่เราจะหาข้าวกินเป็นสิบสิบปีได้แล้วล่ะ นายจะเวอร์หรือไงเราดิเราแค่ปลูกนิดเดียวเองนะมางั้นเราเก็บแครอทเลยดีกว่าแครอทโตไวชึบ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 เอ้ยอะไรอะ shiny เหรอ เฮ้ย เปิดดูดีกว่าโอ้โห นี่ไงเราได้แครอทสีทองมาสองอันไปเราขาย inventory เลยดีกว่า โอ้ยหนึ่งพันโอ้โห นี่ยังไม่โตเต็มวัยอีกเหรออันนี้มันสูงมากแล้วนะ มาเมื่อกี้เขา restock ใหม่แล้ว อุ๊ยนี่ไงอันนี้เรายังไม่เคยปลูกเป็นแตงโมระดับ legendary เอาดิครับซื้อมาให้หมดโอ้โห เฮ้ยอันนี้คือบลูเบอร์รี่เราเก็บบลูเบอร์รี่ได้แล้ว โอ้โห เดี๋ยวก่อนทำไมมันโตช้าแต่มันออกมาแค่เนี้ย โห ไม่เป็นไรเราเก็บออกมาเรื่อยๆนี่ และอันนี้คือสตรอเบอรี่เก็บสตรอเบอรี่เร็ว นี่โอ้โหน่ากินอ่ะ มา tomato เราจะปลูกไว้ตรงนี้อือหือทำไมแกโตช้าจังเลยไม่เข้าใจมางั้นเรามาปลูกแตงโมกันเลยชึบ ชึบ ค่อยๆปลูกค่อยๆปลูกเพราะเรามีพืชเรามี seed น้อย อ่ะแล้วบลูเบอร์รี่เราก็มาปลูกตรงนี้เพิ่มสตรอเบอรี่เราจะมาปลูกเพิ่มด้วยเพราะเราได้มาเยอะไง เฮ้ยเขาบอกว่า เราใช้ watering can หรือว่าบัวรดน้ำ ใช้กับพืชจะทำให้มันโตเร็วขึ้นแล้วจะเอามาจากไหนอะ สวัสดีครับคุณป๊อปปี้ เฮ้ยนายได้พืชทองมาหรือเปล่า เฮ้ย อะไรอะทำไมคุณต้องการพืชทองพืชทองของผม คุณคือใคร ฉันคือคนขายอีสเตอร์ เอาเอาพืชทองมาให้ฉัน และนายจะปลดล็อก shop สุดพิเศษของฉัน งั้นเราขายอันทองไปแล้วอะ เรามีแครอทอยู่เดี๋ยวเอาแครอทไปปลูกโอ้โห ฉันว่านะอันนี้น่าจะตึกตึกแล้วล่ะเอ้ยอันนี้คืออะไรอะ watermelon มันเหมือนเป็น rainbow อะ เอาแครอทปลูกไว้ ชึบเก็บบลูเบอร์รี่ทุกอย่าง โหมันขึ้นมาเป็นหย่อมๆแบบนี้เลยเหรอ อ๋อนี่ไงเราสามารถเก็บรอบๆได้ เอ้ยแต่ว่า เราต้องเอาอันนี้เราอุตส่าห์ลองเราอุตส่าห์รอมาเราต้องเก็บไม้ไผ่ให้หมดนะ มาเรามาขายไม้ไผ่กันเลยดีกว่าเอาเอาอันนี้อืมห้ากิโล เอ้ยนายเอาอะไรมาฉันเอาไม้ไผ่มาอ่ะลองขายดู เจ็ดพัน โอเค ว้าวนี่ไง นี่เรามีพืชสีทองแล้วเราเอาไปแลกไอ้เจ๊คนนั้นดีกว่าอยากรู้จริงๆว่าเขาจะเอาอะไรให้เรานะเจ๊ เอ้ยอย่าเรียกฉันเจ๊สิ ฉันยังอายุสิบแปดอยู่เลย อ่ะเอาเอานี้ไปพืชทอง โอ้โห ต้องการกิโลเพิ่มเหรออ่ะโอเคได้ได้ได้ มาแครอทขายได้ถูกจังเลยอ่ะเราควรไม่ปลูกแครอทแล้วนะเฮ้ยฉันเริ่มเบื่อการเก็บนี่แล้วสิ ไอแตงโมนี่ก็ยังไม่มามาปลูกสตรอเบอรี่เพิ่มดีกว่าหุ้ยดูดิสตรอเบอรี่ปลูกออกมา เป็นจุดสีแดงๆอ่ะน่าสวยมากมันเหมือนเป็นกุหลาบอ่ะ มางั้นเราจะเปิดบลูเบอร์ปลูกบลูเบอรี่เพิ่ม ตรงนี้ อ่าปลูก tomato ด้วยอยากรู้จริงๆว่า tomato มันขายได้เท่าไหร่เพราะว่ามันไอ มันนานใช่ไหม แต่บัวรดน้ำมาจากตรงไหนนะอาจอาจจะเอามาจากไอเจนั้นก็ได้ใครจะไปรู้ เฮ้ยแต่ watermelon เราเริ่มมาแล้ว มางั้นเราเก็บสตรอเบอรี่ไปด้วย มาเก็บให้หมด เฮ้ยทำไมมันมีข้างในเหรออ๋อนี่ไง โอเค โอ้โหสตรอเบอรี่มาเยอะมาก มาเก็บแครอทไปด้วย ฉันตัดสินใจแล้วว่าพวกแกน่ะใหญ่เกินไป มาเราเก็บของเขาก่อนก่อนที่เราจะทุบมันทิ้ง ออกไปเอ้ยไม่เอาดีกว่า เอาอันที่มันเล็กๆหน่อย อย่างเช่น ไม่เอานายแพงหายากด้วย อ่ะบลูเบอรี่เราเอา เอาเอาไม่ได้เหรออ๋อนี่ไง เดี๋ยวก่อนนะ ไอแน่ใจเหรอว่านี่ใช่สตรอเบอรี่อ่ะ โอ้โหสตรอเบอรี่บ้านไหนหนักเป็นกิโล มาเราลองเอาสตรอเบอรี่ไปขายด้วยกัน โอ้ อือหืออุตส่าห์ใหญ่เทอะทะ ขายนิดนิดเดียวเอง อุ้ยนี่ไงเอานี้ดีกว่าบลูเบอร์รี่อันใหญ่ ฮึบ สองร้อยบาทฉันกินข้าวได้กี่มื้อเนี่ยสองร้อยบาท เฮ้ยแต่นี่เลยแตงโมเราสี่สิบเปอร์เซ็นต์ละสตรอเบอรี่น่าจะเป็นผลผลิตอันหลักของเราแล้วแหละเพราะว่า เป็นสตรอเบอรี่อ่ะมันมันขึ้นมาบ่อยเนาะเออเฮ้ยอะไรอ่ะ อุ้ยนี่ไง Gold Blueberry เราจะได้ไปแลกป้าได้เฮ้ย ทำไมมีปากกายิบ ระยิบระยับเยอะจัง โอ้นี่ไง Gold Blueberry อ่ะสตรอเบอรี่ด้วย โอเคเราจะได้ไปแลกป้าอืมฮึมฮึมฮึม นี่ เอาไป เอาไปอีกปะ เฮ้ยอย่าบังสิเฮ้ย อ่ะ โอเค เฮ้ย อ่ะเก็บ rainbow เฮ้ย เอามาเอา rainbow ใหม่ไหม อืม ชึบ หกร้อยเออ ซื้อไข่เจียวได้แล้วกันเฮ้ยนี่ไงสีทองเอาไปแลกเจ๊เอาไปแลกเจ๊ไปไปไป เจ๊ โอ้โหดูดิ อันนี้คือแครอทสีทอง อ่ะ อันนี้ไป อ๋ออีกยี่สิบอีกตั้งยี่สิบแปดโล เฮ้ย วันนี้เราจะได้คุยกับไอ้ป้าป๊อปปี้ดีไหมเนี่ยมาสตรอเบอรี่เอ้ยนี่ไง เฮ้ยมะเขือเทศ มะเขือเทศมะเขือเทศ อ่า นี่คือมะเขือเทศ ฉันอุตส่าห์รอมันมาเป็นนาที ฉันขอร้องฉันขอให้มันแพงๆ ซื้อน้ำได้หนึ่งขวดเองมั้ง ลุง โอ้โห แครอทยักษ์ อืมแครอทหนึ่งกิโล คุณสตีเวนครับ แครอทหนึ่งกิโลขายได้เท่าไหร่ครับ เฮ้ยสี่ร้อยเออเรียกได้อยู่ได้อยู่ watermelon เราแปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว ฉันหวังว่า เราจะเก็บได้เร็วๆนี้เฮ้ยนี่ไง มะเขือเทศหลังจากที่เรานอนมาเป็นระยะเวลานานมันก็ออกลูกใหญ่แล้วเดี๋ยวกันนะ แน่ใจเหรอเนี่ยแตงโมอ่ะเฮ้ยเฮ้ย ได้แล้ว เด้ออะ เอ้า ไหนบอกว่า rainbow ห่วย <laughs> ลุงว่านะมันไม่เห็นเหมือน rainbow ตรงไหนเลยแต่มัน rainbow ขายไปซะ ว้าวสองแสน โอเค ได้เลย shop รีเลย <gasps> นี่ไง coconut มาแล้วซื้อให้หมด นี่โหให้มาแค่อันเดียวเองอ่ะขออีกได้ไหมอ่ะ มา coconut แต่ว่าน่าจะเป็นต้นใหญ่ๆใช่ไหม เออนะ มาละสตรอเบอรี่หนึ่งกิโล เอาละขอให้ฉันได้ไปกิน บาร์บีคิวพลาซ่าได้หนึ่งมื้อเถอะ เอาละ